สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเสลาอินพานิชอายุครบห้าขวบ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง Color'Peps Maped ความรู้สึกที่ใช้สี Color'Peps Maped นี่ดีมากเลยค่ะ วิบวับเลย
อืม
ดีใจมากเลย
ใช่ตัวที่ซื้อมานะคะเป็นรุ่นพาสเทลนะคะคือเราเห็นในกล่องอาจจะดูสีอ่อนนะคะแต่ว่าดูได้จากงานของน้องเลยค่ะว่าสามารถระบายได้สีคมชัดนะคะ สีละมุนแบบพาสเทลแต่มีความคมชัดนะคะแล้วก็ไส้ดินสอก็ แข็งแต่ระบายสีออกเนาะเออบางทีเราจะเคยเจอสีไม้ที่แบบกดแรงๆแต่สีไม่ติดกระดาษเลยนะคะแต่อันนี้ก็เป็นไงลูกระบายง่ายเนาะเออ
ง่ายกว่ากว่ากล่องนี้
<laughs> โอเค
กับกล่องนี้เลย
อ่าโอเคค่ะก็
อยากอยากจะ
รู้สึกประทับใจมากนะคะขอบคุณ
อยากจะเอาไปโรงเรียนเลยอ่ะเพราะอันนี้มันดีกว่า
ขอบคุณโอ้อยากเอาไปโรงเรียนเลยเหรอคะ
มันดีกว่า
อ่างั้นก็
สีที่โรงเรียนมันกดแรงๆก็ไม่ออก
ค่ะก็ขอบคุณ Color'Peps Maped นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะสวัสดีค่ะ